เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ t.garena.in.th/73504500 แล้วเจอกันนะครับ
เฮ้ย
เออบิน
ความท้าทายมาแล้ว
มาแล้วโอมาแล้วเย้
เฮ้ยแม่งบินใส่
แม่งข้างหลังหน้า
จิ้มมันจิ้มมัน ระเบิดก็มีนี่หว่าทำไมเราไม่ปาวะ
นั่นดิ
นั่นดิ
เปิดก็อุตส่าห์เปิดให้นะ
อุ้ยระเบิดมา
ความท้าทายของมวลมนุษยชาติ
ได้ตัว
โอ้โห เรานึกว่าลอยมา ตกใจ
<laughs>
โอ้โหเข้าทางแก้ดีกว่าไหมไม่ปิดใส ไม่ปิดเยอะเยอะ
มึนเลยมึน
โป อ้าว
เอิญบินแม่น
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ยโอ้ยหน้ากากเอาแม่ง
ใช้ได้ใช้ได้
เซมาโอ้โหเยอะน่าจะได้แมทคิวอ่ะ
โอ้เยอะเลยอย่าบินใส่กูนะอย่าบินใส่กูนะอุ้ยนั่นไงแม่งโดนโปรไป
เว็บ เฮ้ย เยอะเยอะโอ้ยโคตรเยอะไม่เกาะกลุ่ม โอ้หน้าฝันโซด้า
อ้าว
ไม่มาเลย
มันโปรมันโปร บินแน่ ระเบิดปะ ชึบไม่โดน
ระเบิด โปรอยู่ไหนวะ
ข้างบนเนาะอยู่ข้างบน มันรอไหล
เรื่องอะไรจะขึ้นจะได้ไอเนี่ยไปแล้วนะ
โอ้ยเหี้ย
ได้ไง
โอ
<laughs> โอ้ยไม่ได้อ้าวหลุดอ้าวโปหลุดอ้าวเว้ยหน้ากากหลุดกำ
้ เย่โปรหลุดแล้ว
เย้
โอ้หลุด
โอ้หลุดเลย
เกิดปัญหาทางเกมการ์ด
อุ้ย
แบงค์เบ
เบียร์แอลด้วย
แล้วกระโดดโคตรไกลอ่ะแบบกระโดดที่นึง
เบียร์แอลด้วยนะ
เออ
ปากไกลจิ้มมันตัวแม่งเลย
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าเนี่ยหลังเข้า
พูดหลัง
จิ้มมันจิ้มมัน
เบื่อ
เออ
อุ้ยระเบิดระเบิดแดงก็
เอาระเบิดไป ดุม
เออแดงเออตาย
โอ้โห
นี่อาแม่งโดนแต่แฟงเบะจนร้อนจนถามเหลือเกิน
ตายห่าไปซะ อ้าวไม่บินไม่โดนชิบหายระเบิดมา
ตอนแรกฟันแรกแม่งไม่ธรรมดาพลาด ระเบิดมา
เออควาย
ไป ไม่โน
เอ้ยระเบิดอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แม่งเอ้ยระเบิดเยอะเหลือเกิน
บึ้มแอดคิว
เออแมทเคียวเลยเออขอบคุณ
เขาเรียกว่าทลายกูโอ้โห
ระเบิดอุ้ยแฟงเบดแฟงเบดเลย
อุ้ยโอ้โหแม่งยิงมีดบินใส่อ่ะโอ้โหเจ็บเลย
มีดบินเลยมีบินเลยมีบินเลย
มีดบินมันอยู่ไหนน่ะใครน่ะที่มันเล่นมีดบินอ่ะโอ้โอ้ระเบิด
ล่าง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 
เฮ้ย
เอ้ยอ้าววืดอ้าว
อ้าว ในตัว
หลัง
อ้าวไหล
นั่น
จิ้มแม่งไส้แตกอ่ะ
จะตายแล้วเลือด12
เฮ้ยระเบิดมาระเบิดมา
อ้าวระเบิดลงล่าง ตกใจ อันนี้ข้างบนละตุ๊บ
ไหลจิ้มมัน ด้วยตัวระเบิดตาย
อ้าวโหหน้ากากอยู่
อะไรวะ
มามาดิ มาดิ
อ้าว
มาดิ มาดิ มาดิ
ยิงใส่อะ
เปล่าเปล่าฟัน
ขอจิ้ม
อย่าบินมาแค่นั้นพอ กลัวมีดบิน อ้าวมันโดนประกบละหน้าหลังแล้วมันต้องตายตัวเนี้ย
ตายอย่างเงี้ยโดนประกบรอบด้าน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วใครเนี่ยมีดบินมา
อุ้ยมีมิด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโปมาแล้วโปมาแล้ว โปมาแล้ว
โอ้โห มันกำลังจะลอยมาหา
ไอ้หืนไอ้หืนมาแล้วไอ้หืน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนว่า
มาแล้วเว้ย
มาแล้ว
โป
เออมันตาย
ไหนว่าโป
ไม่ได้หลังเอาเนี่ย
อ้ว
โทษ
เฮ้ยไหนว่าโป
ไอตัว บอลโล บอลโล ใช่ปะ
ไอ้ตัวหืนไอ้ตัวหืนนะมันแกะไอ้หืนนะ
เฮ้ย
โห
แม่ง
โป
แซกจังวะ ซิกแซกจังวะ
จิ้มหัวแม่งเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้โหลอยกันต่อหน้าต่อตา
บินได้ มันบินได้มันบินได้มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้หืนไอ้หืน
บินได้ โอ้ ระเบิดระเบิด
ไอ้หืน
แม่งบินแม่งเลย
เฮ้ย ดัง
โอ้โหโดนลากตายเลย
ผมชื่อว่าอะไรนะ
ไอ้หืนไอ้หืน ไอ้ผมหืน
ตัวก็ดีนะทำไมไม่เสียดายตังค์ใช้เป็นโปร
หลังบ้านทอง
นั่นไงโอ้ชัดเจนเลย
บินบินบินเฮ้ยอ้าวเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหมันวาร์ปได้ อ้าว ไอ้ผมเทพนะ
โอ้ยมันวาร์ปได้
ไม่ต้องมาเรียนไม่ต้อง
แม่งวาร์ปได้เฮ้ยไปช่วยลุมแล้ว
วาร์ปได้
อุ้ยระเบิดชิง
เออ
แม่งเจอระเบิด แต่จองแล้วจองผ่านหนูไปถึงไหน กระโดดไล่ล่าจังเลย
เฮ้ยฆ่าโปรได้ด้วย
ได้
เย่ดีใจ
ก็ยังได้อยู่ก็ยังมีโอกาส เอ้ยเว้ยโอ้โหไม่โดนหัวเลย นี่เฮ้ยแม่งโผล่มาโอ้
มันบินได้
โอ้โห มาเร็วที่หาย
เฮ้ยมันไล่กูแล้วมันไล่กูโปมันไล่กู
ไอมายองยูก็โปรมา
เนอะ
ระเบิดดักหน้า
อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยระเบิดโอ้โหไอ้สัตว์เลยมันเดือด เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนเยี่ยมไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน เอาไปก่อน
อ้าว
เออ
แม่ง
เฮ้ยลองมันบินนะเว้ยลองโปรบินนะเว้ย
เฮ้ยทางซ้ายเยอะซ้ายเยอะซ้ายเยอะเฮ้ยกระหน่ำระเบิดดักหน้าดักหลังกันหน่อยเร็ว
ได้โปรบินได้
เจ็บมึงเจ็บเลย
เฮ้ยมันบินมาได้ยังไง
มันบินได้ยังไง
บึ้ม อ้าวแม่งไม่โดน
เย่ฆ่าโปรได้
มา จิ้มมากเลย
ว้าว ว้าว
เฮ้ยโปมันมาข้างหลังโอ้โหแม่งฟันลุกลุก
รวบเลย
อ้าวยิง
ไล่ตูดแม่งเลยเหี้ย
ฟันตกน้ำ
เอาพี่ดู
เฮ้ยหลัง อีตัว
เฮ้ยหลังเอา
ดิ
เฮ้ยมันมีตัวแจมมันมีตัวแจม
ยืนหลังไม่
มันมีตัวแจม มันมีตัวแจมเฮ้ย ไอ้ทวินมันไปหาแล้วโอ้
โดนหลัง
อ้าวโอ้โหแม่งมีดบิน
เอ้า
ล้มหมดล้มหมด
โอ้ยังออก
ไว้โปรหัวแตก
อ่า คนหายบินพลาด หมา เหรอ
มาแล้วโอ้อยู่ต้องไกลไหม
ตายคู่เลยเว้ยสุดยอด
อยู่ไหนวะ
มาเป็นฮาโตริ
ที่จริง
เฮ้ยจับแบนนะมันอู้ลอยได้
โอ้โหโอ้โห แม่งลอยได้
โอ้โหลอยได้
ลอยได้ยัดเค
โอ้ยโอ้ยโอ้บินได้เป๊บหลังเป๊บหลัง
โอ้โหลอยไม่ได้
บึ้ม
บึ้มโอ้โหไม่โดนยัดแน่
อ้าวโอ้ไม่ตายอ่ะโอ้โหแม่ง เออ
อะไรบ้างไม่รู้
ฟันหัวโป โอ้โหแม่อมตะ ไม่เอาโอ้ยโอ้โห
เร็ว
ออกมาแล้วโปมาแล้วโปมาแล้วโอ้
ระเบิดไปแจ ก
บึ้มบึ้มบึ้มอ้าวโอ้โหแม่ง
โอ้ยอ้าวไม่ตาย
โปรแหลก
อ้าวเฮ้ย
อย่าตายไป
เออ
ตายไป
เออ
โอ้อ้าวหมดเวลา
บิน ยิงแม่น
Red team win.